สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์โปรดักต์นะคะ อยู่กับ Ford Ranger Cab นะคะ วันนี้ลูกค้าทำภายในยกชุดเลยเป็นลายสปอร์ตนะคะ สีไวน์แดงแล้วก็มีแถบสีดำตรงกลางแบบนี้ อันนี้จะเป็นลายแบบแนวนอนนะคะ แบบนี้เลย มีทั้งด้ายเย็บสีดำด้วย แล้วก็มีแถบสีดำ ตัวหนังสีไวน์แดง สีจริงจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ด้ายเย็บจะเป็นด้ายไนล่อนทั้งคัน เป็นตะเข็บคู่ทั้งหมดเลยค่ะ อย่างคู่หน้านี้เราผลิตเป็นงานสวมนะคะ สวมทับคลุมเบาะเดิม แต่ตัดตรงรุ่นเป็นรุ่นของ Ford โดยเฉพาะเลยค่ะ งานสวมก็จะตึงแบบนี้เลย ตัวหนังจะหนาพิเศษนะคะ เป็นหนังตัวพรีเมียมเลย คือตรงนี้หนามาก แล้วมีประกบฟองน้ำ แล้วมีซับหลังด้วยผ้าทีคอร์ดอีกชั้นหนึ่ง เน้นใช้ทนทนอยู่ยาวๆได้เลยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ใส่กับตัวเบาะแคปด้วยที่เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์เลย ฟองน้ำตัวนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคือพิงเอียงแบบนี้ ตัวนั่งแหงนขึ้นรับน่องแบบนี้เลยนะคะ นี่คือทรงของเบาะแคปของที่ร้านเป็น signature ของที่ร้านเลย แข็งแรงไม่ใช่งานตั้งวางนะคะ ยึดติดมาตรฐานแข็งแรง เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอน แล้วที่สำคัญนั่งสบายด้วย เพราะว่าตัวพิงเอียงเนี่ยสามารถ support หลังได้ดีนะคะ แล้วก็ใช้ทนมากๆ ฟองน้ำฉีดจะไม่เหมือนกับฟองน้ำทั่วๆไป ฟองน้ำจะแน่นสุดๆ เวลาบีบไปปุ๊บคืนกลับมานะคะ จะไม่เหมือนกับฟองน้ำทั่วๆไปที่เขาขายกันในตลาดเลย เพราะตัวนี้เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ของคาร์ไบเอง ตัวเบาะแคปสามารถเปิดหยิบเอาเครื่องมือด้านใต้ได้ สิ่งของด้านใต้ได้ เพียงแค่เปิดแบบนี้นะคะ นี่ง่ายๆเลย สามารถเปิดตัวนี้แล้วก็เอาของด้านใต้ได้แบบนี้นะคะ เวลาปิดกลับก็ปิดกลับลงตรงๆได้เลย แบบนี้ค่ะ ง่ายๆนิดเดียว แล้วก็คันนี้ใส่เป็นครบชุด พร้อมตัวปูพื้นด้วยที่เป็นสีไวน์แดงนะคะ ปูพื้นใครที่ใส่เบาะแคปของทางร้านไป มีบริการตัดขอบให้พอดีขาเบาะแคปด้วยจะไม่เกยขึ้นมานะคะ ปิดเต็มหนานุ่นแน่น แล้วก็หนังที่ใช้จะเป็นหนังเกรดเดียวกับที่ทำหุ้มเบาะรถยนต์ ซึ่งจะหนากว่าในตลาดทั่วๆไป งานแบบสวยแบบเป๊ะนะคะของคาร์ไบแบบนี้เลย หากสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดคาเก้าสิบเก้า หรือว่าเบอร์โทรทางด้านล่างนี้ได้เลย มีผลงานให้ดูทั้งใน TikTok YouTube Facebook นะคะ สามารถติดต่อได้เลยของ คาร์ไบโปรดักต์ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ